วางติดติดกันเขาก็เป็นขนมปังแพแบบนี้นะคะ วางห่างๆกันเขาก็จะเป็นขนมปัง hotdog ชิ้นๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะความนุ่มนี่นุ่มนุ่ม นุ่มนะคะ นี่เนื้อด้านในนะคะเนียนๆเลยนะคะ นุ่มมากๆค่ะ นุ่มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ไอศครีมกันเลยค่ะนี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังไอศครีมของเปิ้ลนะคะ วันนี้นี่มี3รส3สีนะคะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่นมนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ นมและน้ำเปิ้ลใช้เย็นๆเลยนะคะ จากตู้เย็น นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ยีสต์ไม่ตายนะคะ เพราะเราละลายเกลือและน้ำตาลดีและดีก่อนแล้วก่อนที่จะใส่ยีสต์นะคะนะเราลดความเข้มข้นลงแล้วเขาเจือจางแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ยีสต์ไม่มีปัญหานะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใส่ยีสต์นี่วิธีที่เปิ้ลเก็บยีสต์นะคะ มัดหนังยางธรรมดา ม้วนธรรมดานะคะ แบบนี้เลย นะ ตัดรูเล็กๆพอนะคะ นะรูเล็กๆอากาศจะเข้าไม่ได้แสงเข้าไม่ได้ โอเคยีสต์1ช้อนชานะคะ คนให้ยีสต์ละลายค่ะ ใครไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานดีหรือเปล่ารอให้ขึ้นเล็กน้อยก่อนก็ได้นะคะนะเพื่อเป็นการทดสอบยีสต์แต่ถ้าใครมั่นใจว่ายีสต์ไม่มีปัญหาแบบเปิ้ลนะคะทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ นมผงค่ะ ใครไม่มีนมผงใช้คอฟฟี่เมดได้นะคะ ไม่มีปัญหาหรือจะตัดออกเลยก็ย่อมได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะสำหรับสูตรนี้ คนให้ทุกอย่าง เข้ากันดีค่ะ ดูให้หมดผงแป้งดีนะคะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ นะ ใคร ที่ไม่ชอบแป้งแฉะๆนะคะ นะอาจจะนวดมือไม่ชอบแป้งแฉะๆเติมแป้งได้เล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เกิน3ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวสูตรเพี้ยนนะคะ เนยนิ่มอุณหภูมิห้องหรือเนยเย็นค่ะเปิ้ลใช้เนยเย็นๆนะคะ นวดให้เนยเข้าไปในแป้งค่ะ ใครนวดมือนวดสลับฟาดนะคะ โดจะขึ้นฟิล์มไวมากนะคะ ใครนวดเครื่องนวดให้ฟิล์มเลยนะคะ ใครนวดไม้แบบเปิ้ลนะคะ เปิ้ลใช้ดันไปข้างหน้านะคะ รวบกลับมาดันไปข้างหน้าพลิกกลับมาแบบนี้นะคะ ดันแล้วก็รวบพลิกกลับมาแบบนี้นะคะ เปิ้ลนวดอยู่ประมาณ 15-17 นาทีนะคะ นะนวดจนฟิล์มได้เลยค่ะ เปิ้ลนวดจนเขา ล่อนออกจากโถแล้วก็รวมตัวกันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งเลยนะคะ แป้ง แฉะเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ติดมากมาย นะคะ ติดมือบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะใส่น้ำมันค่ะลงในอ่างผสมค่ะ นิดเดียวแค่พอกันติดนะคะทาให้ทั่วแล้วก็นี่นะคะเขาก็ติดมือบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้อุณหภูมิของแต่ละบ้านไม่เท่ากันเร็วช้าต่างกันเล็กน้อยค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ นี่ เขาติดนิ้วปะเนี่ยเองนี่แหละ <laughs> นะคะเดี๋ยวเราเอาออกมาขึ้นรูปมาแบ่งแป้งนะคะเพื่อเตรียมขึ้นรูปกันค่ะ ก้อนละประมาณ73กรัมนะคะนะการที่เราแบ่งแป้งให้เท่าๆกันเนี่ย จะช่วยให้เรา คุมขนมปังได้นะคะว่าเขาขนาดจะเท่ากันเวลาสุกเขาก็จะสุกพร้อมๆกันนะคะถ้าเล็กบ้างใหญ่บ้างก็จะอาจจะสุกไม่พร้อมกัน เมื่อเราแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเท่ากันทุกก้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ มาคลึงกลมนะคะไล่ลมค่ะคลึงกลม แล้วพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ประมาณ15นาทีค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเตรียมขึ้นรูปกันนะคะทาน้ำมันที่มือ ที่แผ่นรองและตัวกลิ้งนะคะอันนี้แล้วแต่นะใครจะทาแป้งก็ได้ทาน้ำมันก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ถนัด นะคะเปิ้ลหยิบขึ้นมา1รีดค่ะ ตรงปลายทำบางๆเอาไว้นะคะไว้เก็บตะเข็บ จากนั้นม้วนค่ะไล่อากาศออกให้หมดนะคะม้วนแล้วกดให้แน่นๆ เก็บตะเข็บปลายให้เรียบร้อยนะคะ หัวท้าย เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนำไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ เปิ้ลรีดขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 6 ชิ้นนะคะ จะเห็นว่าเปิ้ลวางขนมปังค่อนข้างติดกันนะคะ ใช่ค่ะ เราอยากจะให้เป็นขนมปังแพรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะวางติดกันนะคะ เวลาแป้งขึ้น เวลาแป้งอบสุกแล้วเนี่ย เขาจะได้อันติดกันเป็นแพรนะคะ ถ้าไม่อยากได้เป็นขนมปังแพรก็วางห่างๆกันค่ะ จะเป็น hotdog ธรรมดาค่ะนะคะ รอบนี้นะคะ พักแป้งนะคะ ประมาณ 40 นาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแต่ละบ้านด้วยนะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็ขึ้นมาดีแล้วนะคะ จะเห็นว่านี่เขา จับวางเว้นที่เอาไว้เขาเริ่มมาติดๆกันแล้วนะคะ ใครจะทาเนยทาไข่ด้านบนก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลอยากได้เป็นแบบด้านๆแบบขนมปังไอติมแท้ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอบเปิ้ลจะสเปรย์น้ำด้านบนค่ะ เท่านี้เองนะคะ 2 ฟืดพอนะคะ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ นี่สุกออกมาแล้วนะคะ เขาติดกันเป็นแพแค่3อัน อีก3อัน <laughs> อีก3อันเขาไม่รักกัน เขาไม่ติดกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ นะจะต้องวางให้ชิดกว่านี้เนาะเขาจะได้เป็นแพรๆเนาะ โอเค เดี๋ยวรอขนมปังเย็นเสร็จตัวแล้วเรามาใส่ไอติมกันค่ะ วางติดกันเขาก็เป็นขนมปังแพรแบบนี้นะคะ วางห่างๆกันเขาก็จะเป็นขนมปัง hotdog ชิ้นๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะความนุ่ม นี่นุ่มนุ่ม นุ่มนะคะ นี่เนื้อด้านในนะคะ เนียนๆเลยนะคะ นุ่มมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ไอศครีมกันเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังไอศครีมของเปิ้ลนะคะ วันนี้นี่มี3รส3สีนะคะ คาราเมล อัลมอนด์ แล้วก็วานิลลานะคะ นี่ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ